ไม่ได้ยินใครก็พูดมาลูก
ใช่ลูก
น่าจับหัวมันผู้นั้นมาตัดหัวซะ
เสด็จพ่อคนที่พูดก็เป็นคนในไม่ใช่คนนอกคนในเขตพระยาขาทั้งนั้น
สุริยราชัน
ไปฟังคนอื่นได้ไงล่ะลูก
พ่อจะบอกให้ลูกรู้นะว่าลูกน่ะอย่าไปใส่ใจในคำพูดของคนอื่นเลยลูกเพราะว่าลูกก็เห็นอยู่ลูกเชื่อในสิ่งที่ลูกเห็นอยู่จะดีกว่านี่ไงลูกพ่อเทวันพ่อเป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่ไงลูก
เอ๊ะผิดแล้วพูดจา
เออ
พ่อมึงก็พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ ก็แก่แล้วไง
อย่าไปฟังพ่อนะลูกนะ
ลูก
ลูกไม่ต้องสงสัยเลยลูกก็เห็นอยู่เนี่ยว่าแม่เป็นผัวพ่อเจ้า
เอ๊ะ
เออ
พูดจาสับสน
เออเออคือ
มันยังไงกันยาย
พ่อ
บอกไปไม่ใช่พ่อ
ใครเป็นผัวเป็นเมียกัน
พ่อเป็นผัวแม่แม่เป็นเมียพ่อลูก
อ่า
อืม
ใช่ลูกใช่ใช่
แต่บางทีน่ะยายได้กับพ่อ
อ่า
ได้เข้าไปจัดข้าวจัดของในห้องของพ่อเขาลูกเอ้ยอย่าตกใจมากลูกเอ้ยยายเป็นคนอย่างนี้เอง
อ๋อ
หายใจไม่ออก พูดเป็นแท่ง
โบราณเขาว่ากันว่าสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ก็หม่อมไม่อยากจะเชื่อคำพูดทั้งสองพระองค์ ถ้าเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ อยากให้ลูกเชื่อ ทั้งสองคนต้องพิสูจน์ให้ลูกเห็นก่อน
พิสูจน์อะไรลูก
อ่ะ พิสูจน์อะไรลูกพิสูจน์
ก็เสด็จพ่อเทวันเนี่ย ต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อนพี่ค่ะ
กอดเลยเหรอลูก
ใช่พี่ค่ะกอดกัน
อ่าฮะ
โถลูกพ่อกับแม่นะแก่แล้วจะมากอดที่คนอื่นเขาเห็นอายเขานะลูก
อยาก
เสด็จแม่คนกันเองทั้งนั้นจะอายใคร พี่ผมไม่เป็นกอดกันไม่ผิดหรอกพี่ค่ะ
เฮ้ยเขาให้คนดูเฉย
นะไปดิ
มาเจอเต้พอดียายแพ้คีโมลูก
เออ
ให้คิด
ทำได้หรือเปล่าเสด็จพ่อ
ได้
เออ
ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะลูกพ่อขอคิดดูก่อนนะลูกนะ
ต้องคิดด้วยเหรอพี่ค่ะ
เออ
เออ
กอดได้ไหมเนี่ย
ก็ได้
เจ้าเขาจะรู้หรือเปล่า
มึงเชื่อกูเลย
จ้ะ
กอดไปใจเย็นอย่าเรียกมากนะ
เร็วเดี๋ยวลูกสงสัย
อ่า
กอดที
ได้ลูกกอดได้ลูกมากกว่านี้ยังทำมาแล้วเลยลูก
อยากดู
ขออนุญาตนะพี่ค่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลูกสงสัยเร็ว
ไม่ต้องไหวแล้ว
ดูนะลูกนะสุริยาราชัน
เอาละ
รออยู่พี่ค่ะ
อ่ะ อ่ะ เออลูกค่ะ
ลูกหันไปมองครับต้องหยุดนี่เพราะลูกตัวใหญ่กว่าเยอะ
ๆเป็นไงลูกเห็นไหมลูกพ่อเขากอดแม่แล้ว
ขอเดชะ
กอด
กอดกันแค่นี้คนอื่นก็ทำกันได้
สิบกว่าปีแล้วไม่ได้แตะ
ลูกก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีพี่ค่ะ
ยังไม่เชื่ออีกเหรอลูกโอ้โห
ขออีกอย่างเดียว
ขอ
อะไร
ถ้า
อะไร
ลูก
ทำปุ๊บลูกเชื่อเลย
อะไรลูก
ก็เสด็จพ่อเทวันเนี่ย หอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
หอมแก้มเหรอลูก
ใช่พี่ค่ะ
ตายแล้วลูกคนอยู่เยอะแยะอายเขานะลูกแม่แก่แล้ว
เอาเลยฉันอยากมอง
เสด็จแม่ ก็บอกว่าคนกันเองทั้งนั้นไม่มีใครเลย
สิบกว่าปีแล้วไม่ได้แตะเลยไม่ได้หรอกของเจ้าเขา
เป็นต้นตีนอะไรเนี่ย
ลูกอยากเห็นทั้งสองพระองค์รักกันต่อหน้าลูกบ้าง
มายืนที่เลย เอาเลยฉันอยากมอง
จูบได้เหรอ
เอาเลยฉันอยากมองดู
อายลูกมัน
อ๋อไอทำไม
ไม่ไม่ได้แตะมานานแล้ว
เอากูดูแลอยากกันทั้งคู่แหละ อยากอะไร
อะไร
อยากทำให้ลูกเห็นว่าเราเนี่ยเป็นผัวเป็นเมียเป็นแม่เป็นลูกกันจริง
อ่า
เสด็จพ่อทำได้หรือเปล่า ถ้าเสด็จพ่อทำไม่ได้แสดงว่าทั้งสองพระองค์ก็ไม่ใช่ผัวเมียกันสิพี่ยะค่ะ
ใจเย็นลูกใจเย็น
เดี๋ยวสิลูก
พ่อยังไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้
ก็เสด็จพ่ออ้ำอึ้งช้าจัง
นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงอ่ะอ่ะ
พ่อกับแม่ก็โตแล้วก็เลยไม่อยากทำ
จ้ะไปลูก
เอาเลย
เดี๋ยวสิ
เอาเลย
ขอแก
ทำไมทำไม
ขออนุญาต
เอา
ลูกเห็น
จบเลยบวบบวบ อาจารย์อยากดูอยากดู
ดูนะลูกนะ
เอาเอาดูลูกดู
กองเชียร์เชียร์หน้าดูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกรำคาญพ่อ โอ้ตบจะท้องหาย
เฮ้ยหัวพ่อมึงเฮ้ย
แกแหกปากทำไมล่ะพ่อ เอาเอาเอาอยู่นั่นแหละหูจะแตกแล้ว โอ้โห
ตายไหม
ลงมานี่
โอ้แล้ว
เฮ้ย
รองเท้าเปื้อนอะไรวะเนี่ย
แม่มึงอีกตัว
แม่สวัสดีค่ะ
เออดีเหมือนกัน รำคาญเหมือนกัน
พูดดีๆกับแม่นะแม่ไม่ดื้อลูก
ขอเดชะ ลูกขออภัยด้วยลูกเชื่อแล้ว
พอแล้วลูก
พอแล้วนะลูกพ่อไม่เล่นแล้วนะลูกนะ
คือลูกอยากเห็นทั้งสองพระองค์รักกันแต่ลูกไม่ได้กลับมาตั้งหลายปี
ก็บอกดีๆก็ได้ลูก
แต่เสด็จพ่อ ลูกร่ำเรียนมาเนี่ยรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยกับการเรียนรู้สึกเมื่อยล้าอยากจะออกไปพักผ่อนนอกเขตราชฐานซะบ้าง ลูกอยากออกมาภาคชนบทพี่ค่ะ
ก็ได้ลูก ลูกก็โตแล้วและอีกอย่างหนึ่งสุริยราชัน ก็ร่ำเรียนวิชาเพลงทวนเพลงดาบจนจบสิ้นแล้วด้วยพ่อก็ไม่เป็นห่วงแล้วล่ะลูก
แต่ลูก
แต่ลูกนะ
ออกไปหาประสบการณ์บ้างก็ได้นะลูกนะ
เออแต่ลูกอยากจะขออะไรอยากเสด็จพ่อสักอย่างได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
ได้ลูกสุริยราชัน ลูกเอ่ยปากขอพ่อมาได้พ่อให้เจ้าได้หมดทุกอย่างเลยลูก
ขอพระทัยพี่ค่ะถ้าอย่างนั้นลูกอยากทูลขอเสด็จพ่อ ลูกอยากได้ ดาบป่าไพลีพ่ายคู่ใจของเสด็จพ่อได้หรือเปล่าพี่ค่ะ
สุริยราชัน แม่ไม่เข้าใจ ข้าวของเงินทองตั้งมากมาย ในท้องพระคลังหลวง ทำไมลูกถึงไม่นำติดตัวไปล่ะลูก ทั้งทั้งที่ลูกก็รู้ ว่าดาบปราบภัยรีพ่าย มันเป็นของสำคัญของพ่อลูก ลูกจะนำไปทำไมสุริยราชัน
ขอเดชะ เสด็จแม่พูดถูก ดาบป่าไพลีพ่ายเป็นของสำคัญเป็นของดี ที่เสด็จพ่อเทวัน ออกใช้ทำศึกของสงครามเมื่อครั้งอดีต ไม่ว่าสู้รบปรบมือกับใคร ก็มีชัยนักที่นั่น ลูกจึงขอดาบเล่มนี้เอาไว้เพื่อป้องกันตัวก็แค่นั้นเอง ลูกเอง อย่าประพาสชนบท หากคนรู้ว่าลูกเนี่ย ไม่ใช่แค่สามัญชนธรรมดา เป็นถึงราชบุตรของเสด็จพ่อเทวัน